ไม่เคยลองเหมือนกันนะแต่อยากจะลองให้ดูนะครับว่ามันจะตัดกับไอ้ไม้ยูคาได้ไหมนี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูครั้งแรกเลยนะไม่เคยลองเหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดู นี่นะ โอ้โห หวานเจี๊ยบไม้ยูคาดูดิ ครั้งแรกเลยนะผมบอกเลยนะว่าผมลองครั้งแรกเลยนะเนี่ยไม้ยูคาแบบแข็งๆเลยนะนี่ลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อือหือถ้าไม้ยูคาตัดได้แบบนี้นะ อ๋อตัวนี้นะครับเป็นกรรไกรนะครับตัดกิ่งไม้ปรับยืดได้นี่ปรับยืดได้แบบนี้นะถ้าอยู่แบบสูงๆนะเราเราไม่ถึงนะนี่ดูโหยังใหญ่อะนะครับอ่าลองดูท่อ พี วี ซี นะครับท่อ พี วี ซี นะลองดูก่อนอ่าใช้ปิดประเภทแล้วเนี่ยนะครับ โอ้สบายเลยอ่ะอ่าลองดูอันใหญ่ๆนี่อันนี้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 ใหญ่อันนี้ใหญ่กว่านี้นะเห็นไหมใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าเดี๋ยวลองดูนะครับนี่ อ่าลองดูตัดดู มา อืมเสียงดังฟึดเลยอ่ะอือ อ๋อคมจริงนะครับผมแนะนำเลยนะครับกรรไกรตัดกิ่งไม้ตรงนี้นะพิกัดนะเดี๋ยวผมปักให้แล้วกันนะครับสามพี่ช่างตะกร้าเหลืองหน้าคลิปเลยครับ